วันนี้เราจะมา unbox CE ของ Little Nightmare กันนะคะ จะดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว้าว ข้างใน นี่จะเป็นตัวน้องนะคะ ตัวน้อง น่ารักมาก นี่เราจะเล่นเป็นสองคนนี้ นี่ค่ะ น้องอยู่ในกล่อง
มันเหมือนถือจอยหรือเปล่า
อ๋อ วางมือถือได้นะคะ
อ๋อ
นี่ น้องวางมือถือได้ แล้วก็วางจอยได้ด้วยนะคะ จอย P5 นี่น้องรูปร่างอย่างนี้นะ โอ้ถือว่าใช้งานได้นะคะ สวยมาก สวยมาก เอาไว้ตัวอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นนะ น่าจะเป็นโต๊ะนะ ประกอบมาเป็นโต๊ะ ใช่หรือไม่ อ๋อ มีเงิน อันนี้น่าจะเป็นเหรียญเงินนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโค้ดเกม แต่ไหนแม่ ตัวอย่างนะ ส่วนอันนี้กล่องเปล่า ไม่มีอะไรเลย หมดแล้ว แผ่นอยู่ในนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็น โอ้ยน่ารักมาก รูปของน้อง เป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ อันนี้เป็นสติกเกอร์ ส่วนนี้ก็จะเป็น โอ้กล่องเล็กนะคะ เปิดมาข้างใน จะเป็นรูปน้อง อุ้ยทำดีมากทำสวยมาก กล่องเหล็กก็ยังสวยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เกมค่ะ เป็นเกมหนึ่งแผ่นดีนะให้เกมมาด้วยนึกว่ามีแต่โค้ด แล้วก็จะมี art book เต้นไหนแม่ นี่ก็จะมี art book อะ โอเคเลย อันนี้เป็นโค้ดเกมนะคะ ของ Little Nightmare ค่ะนี่น่าจะได้นี่นะชุดนี้ คุ้มมากโค้ดเยอะมาก แล้วก็นี่อีกอันนึงนี่ก็โค้ดเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นเพลง นี่ ก็มีนี่ เป็น music จริงๆด้วยเป็นเพลง มีทั้งหมด31เพลงเลยนะคะ เลยตัวเอกของเรา สวยมาก เรามาแกะน้องกันนะคะ
เพลง
ยังเหลือนี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่น่าจะเป็นถุงมือ คิดว่าน่าจะเป็นถุงมือนะ โอ้โห มันคือถุงเท้านะคะ ตอนแรกคิดว่าเป็นถุงมือเห็นแบบว่าเหมือนมีนิ้วมีนิ้ว ถุงเท้าจ้า ถุงเท้าน้อง
อ๋อไว้จูงมือกันเนี่ยมันเหมือนชุดมันอะนะ
เหล็กด้วยนะคะ ดูดกันนี่ ถุงเท้าจับกัน นี่ ไม่น่าเชื่อว่าเป็นแม่เหล็ก จับมือกันอย่างนี้นะคะ ถ้างั้นทำอย่างนี้ก็ได้นะ